มาออกแล้ว ขณะนี้เฟรชี่สตรอมเป็นตัวนำคู่กับ ซี ไอ เอ ถัดไปเป็นกรวิทย์ บิลลี่ ที่โค้งปลายสาม ขณะนี้ เฟรชี่สตรอมจะเป็นตัวนำ ซี ไอ เอ ที่สองถัดไปเป็นโชคมาแล้ว บิลลี่ที่โค้งปลายสิบจะออกทางตรงขณะนี้ เฟรชี่สตรอมยังเป็นตัวนำ ซี ไอ เอ ที่สอง สายชนที่สามถัดไปเป็นบิลลี่ ขณะนี้ เฟรชี่สตรอมยังเป็นตัวนำสายชนที่สองบิลลี่ที่สามถัดไปเป็น ซี ไอ เอ ผลการแข่งในเที่ยว ที่สอง เฟรชี่สตรอมหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสี่ห้าวินาทีสายชนหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดห้าสองวินาที ซี ไอ เอ หมายเลขหนึ่งกชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดหกสามวินาที บิลลี่หมายเลขสามชนะที่สี่เวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดเจ็ดห้าวินาที